สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ TheTwo Channel นะครับ เกิดอะไรขึ้นที่สนามเวมบลีย์นะครับในเกม ยูฟ่าเนชั่นลีกระหว่างทีมชาติอังกฤษพบกับฟินแลนด์ และก็เป็นอังกฤษนะครับที่เอาชนะไปได้ 2-0 วันนี้ยอดเยี่ยมมากจริงๆนะครับกับระบบการเล่นของอังกฤษภายใต้ผู้จัดการทีมคนใหม่นั่นก็คือลีคาสลีย์ที่ทำทีมมาต่อจากแกเรธ เซาเกต ถ้าพูดถึงระบบการเล่น ในเกมที่แล้วนะครับอังกฤษนั้นเล่นเป็น 3-2-4-1 วันนี้อังกฤษเปลี่ยนรูปแบบการเล่นไปอีกแล้ว วันนี้จะเปลี่ยนนิดนึง นั่นก็คือในเกมรับของพวกเขาเหลือแค่เซนเตอร์อยู่ 2 คนเท่านั้นเอง วันนี้เกมรับของอังกฤษนะครับใช้ จอห์นสโตนจับคู่กับคอนซ่าและแบ็คทั้งสองฝั่งนะครับซ้ายเป็นลูอิสขวาเป็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนและเอาทั้งเทรนต์กับลูอิสเนี่ยหุบเข้ามาอยู่ตรงกลางและเล่นร่วมกับอังเจลโกเมสที่วันนี้ทำหน้าที่เป็นมิดฟิลด์ตัวรับแทนโคบี้เมนูสในเกมที่แล้ว พอเป็นแบบนี้เนี่ยอังกฤษจะกลายเป็น 2-3-4-1 ทันทีนะครับในเวลาที่พวกเขาเล่นเกมรุก อังเจลโกเมสวันนี้ลงมาทำหน้าที่เป็นมิดฟิลด์ตัวรับ รูปร่างถึงจะดูแล้วเล็กก็จริงแต่หนึ่งก็คือความเร็วการอ่านจังหวะบอลการเข้าหาบอลของเขามีประโยชน์กับอังกฤษมากเขาจะเข้าถึงบอลก่อนที่ผมว่าความอันตรายเนี่ยมันจะมาเยือน เซนเตอร์ทั้งสองคนทั้งตัวของจอห์นสโตนแล้วก็ทั้งตัวของคอนซ่า ช่วยบีบเกมได้ดีถ้าช้ากว่านี้การบีบเกมอาจจะทำได้ไม่ดีเท่ากับตัวของอังเจลโกเมสที่วันนี้ได้ลงมาทำหน้าที่แทนเป็นมิดฟิลด์ตัวรับ นั่นแหละครับมันทำให้อังกฤษดูแล้วมีนักเตะให้ใช้งานเยอะเหมือนกันในตำแหน่งตรงนี้โคบี้เมนูสครับที่เล่นเกมที่แล้วกับเกมนี้กับตัวของโกเมสจะเป็นมิดฟิลด์ตัวรับจ๋ากว่าตัวของเมนูสนั้นผมว่าเขาเล่นเหมือน box to box จะเก่งมากๆขึ้นไปเกมรุกได้เกมรับลงมาช่วยไล่บอลไล่ตัดเกมได้นี่คือจุดเด่นของทั้งคู่ที่แตกต่างกัน พอเทนกับลูอิสหุบเข้ามาอยู่ด้านในมิติในเกมรุกของอังกฤษหลากหลายเลยครับทั้งลูอิสกับตัวของเทรนจะขึ้นไปเติมอีกมีจังหวะสอดขึ้นไปเติมไปช่วยปีกอย่างซาก้าทางด้านขวาก็จะเป็นหน้าที่ของเทรนต์ส่วนซ้ายก็เป็นหน้าที่ของลูอิสที่จะไปเล่นร่วมกับตัวของกอร์ดอน มิดฟิลด์ตัวรุก2คนนะครับอย่างที่เห็นวันนี้นั่นก็คือตัวของพี่แจ็คกิลลิชของเรารวมไปถึงตัวของเดคเคนไรซ์ ตัวของเดคเคนไรซ์ครับดูมีมิติมากกว่าเพราะเขาจะลงมาช่วยในเกมรับด้วยนี่คือข้อดีที่เอาไรซ์ลงมาแทนนักเตะที่เป็นมิดฟิลด์ตัวรุกจ๋าๆเลย ปรากฏว่าไรซ์ทำหน้าที่ทดแทนกับเทรนต์ได้ดีมาก มันจะมีหลายจังหวะนะครับที่เทรนต์นั้นขึ้นไปเล่นเกมรุก ขึ้นไปสุดเมื่อไหร่ก็ตามที่เทรนต์ขึ้นไปสุดเมื่อไหร่นะครับตัวของไรซ์จะลงมาประคองในตำแหน่งของเทรนต์ทันทีจะไม่ overload จนเกินไปจะไม่ขึ้นไปอัดแน่นอยู่ในเกมรุกของตัวเองจังหวะมันก็เลยทำให้เวลาที่ถ้าเกิดผิดพลาดขึ้นมาเนี่ยตัวของไรซ์จะเป็นคนตัดเกมเป็นคนประคองเกมให้กับอังกฤษด้วยนะครับเวลาที่พวกเขาถูกโต้กลับขึ้นมา มันลงตัวอย่างประหลาด เขารู้ตำแหน่งกันเองนะผมรู้สึกอย่างนั้นนะคือผมอาจจะเป็นในเรื่องของรีคาสลีที่แนะนำลงมาแล้ว หรือมีการบ่งบอกด้วยว่าต้องการเล่นแบบไหน ต้องการให้อังกฤษเป็นแบบไหน แต่พอเล่นจริงๆอ่ะมันกลมกลืนมากครับ มันเป็นธรรมชาติมาก ธรรมชาติจนผมรู้สึกเลยว่าทีมนี้เล่นด้วยกันมานานมาก แต่ไม่เลยครับ นี่เพิ่ง2เกมเท่านั้นเอง สิ่งหนึ่งที่มันย้อนกลับมาทำให้ผมรู้สึกนั่นก็คือระบบการเล่นแบบนี้ของอังกฤษในยุคของรีคาซี่มันเหมือนระบบ ที่ทีมในพรีเมียร์ลีกตอนนี้เขาเล่นกัน เขาใช้งานรูปแบบการเล่นแบบนี้กัน มันเลยทำให้นักเตะเข้าใจดี ไม่ว่าจะเป็นอาร์เซนอล แมนซิตี้ ลิเวอร์พูล หรือแม้กระทั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ทีมเหล่านี้ที่มีนักเตะอังกฤษอยู่ในทีมเขาเหมือนกับเขาเล่นเพื่อที่จะให้นักเตะเข้าใจ เมื่อไหร่ก็ตามนะครับ เพราะว่านักเตะเหล่านี้ซ้อมกับทีมในพรีเมียร์ลีกเนี่ยก็มาในรูปแบบนี้ ถ้าจะให้เขาไปเล่นรูปแบบอื่น ผมก็รู้สึกว่า เขาต้องปรับตัวอีกอะคือถามว่าเล่นได้ไหมผมว่าก็เล่นได้ แต่มันต้องปรับตัวครับ อย่างเทรนต์น่ะถ้าจะออกให้ไปเล่นแบ็คขวาอย่างเดียวเลย ขึ้นไปเติม cross ball เข้าไป ขึ้นไปเติม cross ball เข้าไป แล้วเวลาเล่นเกมรับก็ลงมารับรับรับอยู่แบบเนี้ย ผมถามว่ามันใช่ธรรมชาติของเทรนต์ที่เล่นให้กับลิเวอร์พูลไหม ไม่ใช่เลยครับ แต่พอเล่นแบบนี้เขาเล่นเป็นธรรมชาติมาก เล่นเหมือนกับเล่นให้กับลิเวอร์พูลครับ เวลาที่อังกฤษได้ทำเกมรุกเขาก็จะหุบเข้ามาอยู่ข้างใน และขึ้นไปตรงกลางสนามไปออกบอล เวลาที่เกมรับของฟินแลนด์ลงไปอยู่กันหน้ากรอบเขตโทษเยอะๆเนี่ยเขาจะเป็นคนออกบอลทั้ง cross เข้าไปทั้งเล่นเชื่อมกับเพื่อน นี่คือสิ่งที่เทรนให้กับอังกฤษวันนี้และทำได้ดีมาก 2 ประตูที่อังกฤษทำได้เริ่มมาจากเทรนนะครับ เริ่มมาจากเทรนต์นะครับที่เป็นคนออกบอลที่มันคมขนาดนั้นให้กับอังกฤษแล้วโอ้โหจากเกมที่มันตื้อๆตันๆอยู่นะครับมีบอลที่เป็น killer pass จากเทรนต์เข้ามาเนี่ยมันทำให้เกมของอังกฤษมันไปข้างหน้าได้ และตั้งแต่นัดเกมกับไอร์แลนด์แล้วจนมาถึงนัดนี้ผมรู้สึกว่าแฮร์รี่เคนมีส่วนร่วมกับเกมของอังกฤษมากขึ้น มากแบบเยอะมากๆเยอะกว่าในยุคของแกเรธ เซาธ์เกต เพราะเวลาที่เล่นแบบนี้ตัวผู้เล่นในการที่จะออกมาเล่นเกมรุกมันเลยมีมากขึ้นครับและแฮร์รี่เคนเป็นนักเตะคนหนึ่งที่ ลงมาเล่นเชื่อมกับเพื่อนได้ดีจะลงมาเล่นเชื่อมกับเพื่อนพลิกเข้าไปเล่นเองก็ได้ โอ้โหยอดเยี่ยมมากครับแล้วปีกทั้งสองฝั่งนะครับกอร์ดอนกับตัวของซาก้าวันนี้พื้นที่ไม่ได้มีให้พวกเขาเล่นเยอะขนาดนั้นเพราะเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่คู่นี้ไม่ว่าจะเป็นทั้งด้านซ้ายของอังกฤษหรือขวาของอังกฤษได้บอลเนี่ยก็จะถูก double team เข้าทันทีแต่นั่นแหละครับมีทั้งไรซ์นะครับฝั่งขวาแล้วก็มีเทรนต์นะครับเข้ามาช่วยฝั่งซ้ายก็จะมีพี่แจ็คเกลิสของเราจับกับลูอิส วันนี้พอลูอิสลงมาเล่นแล้วหุบเข้ามาอยู่ข้างในแล้วเติมขึ้นมาคล้ายๆที่เทรนต์ทำครับมิติในเกมฝั่งซ้ายดูสมดุลมากขึ้น เกมที่แล้วนะครับไม่ได้ใช้นะเพราะว่าเกมที่แล้วของอังกฤษใช้เป็นหลัง3มีเทรนต์เป็นแบ็คขวาโควิลเป็นแบ็คซ้ายแต่พอเล่นจริงๆโควิลจะหุบเข้ามาแล้วยืนเป็นหลัง3คนมีโควิลมีเกฮีแล้วก็มีแฮร์รี่แม็กไกวร์ ในช่วงเกมกับไอร์แลนด์นะครับ อังกฤษเล่นแบบนั้นคือ 3-2-4-1 โดยใช้เทรนต์หุบเข้ามายืนกับโคบี้เมนูสตรงกลาง แต่อย่างที่ผมบอกไปวันนี้อังกฤษมีการปรับเกมอีกแล้วนะครับ กลายเป็น 2-3-4-1 เวลาที่พวกเขาเล่นเกมรุก นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับอังกฤษในยุคใหม่ครับ ผมแค่รู้สึกว่าพวกเขาอ่ะพอมาเป็นแบบนี้มันทำให้การเล่นของนักเตะหลายๆคนของอังกฤษนะครับ ที่ผมว่าเขาคุ้นชินกับรูปแบบการเล่นแบบนี้อยู่แล้วนะครับ โดยการที่หุบเข้ามาอยู่ข้างในเล่นมีสลับตำแหน่งกันวิ่งไปวิ่งมาแบบนี้โอ้โห มันยอดเยี่ยมมากจริงๆ เกมมันไหลลื่นและกลมกลืนมาก อย่าลืมนะครับว่าหลังจากนี้อังกฤษจะมีทั้งฟิลโฟเดน โคพาเมอร์ จูดเบลลิงแฮมเข้าสู่ทีมด้วย โอ้โห ไม่อยากคิดเหมือนกันว่านักเตะของอังกฤษณปัจจุบันนี้ให้มีให้เลือกใช้งานเยอะแยะมาก มีให้ลีคาสลีย์ได้เลือกใช้เยอะมากจริงๆนะครับในตำแหน่งที่เขาต้องการ และความแข่งขันในแต่ละตำแหน่งมันก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้นไปอีก มันยิ่งทำให้นักเตะครับอยากเก่งขึ้นไปมากกว่านี้อีก นี่คือความยอดเยี่ยมของการที่มีนักเตะให้เลือกใช้มากมายนะครับ และในสตาฟทีมยุคใหม่นะครับมีทั้งลีคาสลีย์มีแอชลีย์โคด้วยนะโอ้โห อังกฤษผมว่าในยุคต่อๆไปอ่ะผมว่าจะเล่นได้ดีขึ้น ผมชื่นชมอย่างหนึ่งอย่างที่ผมพูดไปเรื่องของรูปแบบการเล่นย้ำมาตั้งแต่ ในเกมนัดกับไอร์แลนด์แล้วนะครับ ไม่ได้หมายความว่าเขามาเล่นเกมรุก overload ขึ้นไปแล้วผมรู้สึกว่าอังกฤษแบบนี้แหละที่ผมชอบไม่ใช่ ผมรู้สึกว่าพวกเขาเนี่ยลีคาซี่มาปรับรูปแบบเกมให้มันเข้ากับนักเตะอังกฤษที่เขามีอยู่ โดยยึดรูปแบบการเล่นที่หลายๆทีมอ่ะคือมันมีจุดร่วมกันนั่นก็คือฟุตบอลมันสมัยใหม่ครับมันเป็นแท็กติกยุคใหม่จริงๆ และอังกฤษก็หลอมรวมตรงนั้นมาโดยลีคาสลีย์แล้วดูผลงานครับแฮร์รี่เคนมีส่วนร่วมกับเกมเยอะมากๆ วันนี้ที่เขาทำมา2ประตูได้อะผมว่าส่วนหนึ่งมันคือส่วนร่วมกับเกมจริงๆ รายละเอียดในเกมเยอะมากก็จริงนะครับ แต่แฮร์รี่เคนวันนี้พอมีส่วนร่วมแล้วอ่ะโอ้โห อย่างที่เห็นเลยครับ แล้ววันนี้สตั๊ดสีทองด้วยสำหรับแฮร์รี่เคนนะครับ เล่นให้กับอังกฤษมา100เกมแล้ว และก็จะทำสถิติต่อไปด้วยนะครับสำหรับตัวของแฮร์รี่เคนเพราะผมเชื่อว่าเขายังสามารถที่จะเล่นเกมกับอังกฤษในนามทีมชาติเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยยังไปได้อีก ถ้าพูดถึงในรายชื่อของศูนย์หน้าของอังกฤษตอนนี้ผมว่ายังไงก็เป็นแฮร์รี่เคนที่เป็น number one อยู่นะครับยังเป็นศูนย์หน้าหมายเลขหนึ่งของทีมชาติอังกฤษอยู่และเขาครบเครื่องจริงๆ วันนี้เราได้เห็น2ประตูที่แฮร์รี่เคนทำแล้ว การส่ายไปมา ในแดนหน้าของแฮร์รี่เคนอ่ะพอดูเขามีอิสระเขาสามารถวิ่งมาเพื่อที่จะรอเอาบอลจากเทรนต์ได้ ครึ่งแรกเนี่ยพยายามเจาะเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วตัวของเคนเนี่ยพยายามจะถอยลงมาแล้วนะครับในช่วงของครึ่งแรกแต่มันไม่ประสบความสำเร็จอย่างที่ทราบ วันนี้กราฟิกของฟินแลนด์ขึ้นมาเป็น 4-3-3 ก็จริงนะครับแต่ว่าพอเล่นจริงๆอ่ะแบ็คปีกทั้งสองฝั่งนะครับซ้ายกับขวาเนี่ยก็ถอยตัวเองลงมากลายเป็น 4-5-1 ทันทีเล่นยากมากครับอังกฤษ ออกซ้ายไปหากอร์ดอนออกขวามาหาตัวของซาก้าพื้นที่ไม่เหลือแล้วครับ ก็เลยต้องใช้จังหวะของเทรนต์มีการแทงทะลุช่องไปบ้างให้นักเตะวิ่งสายเข้าไปเอาบอลบ้างหลายๆครั้งโอกาสของอังกฤษมี มีลูกหนึ่งนะครับในช่วงของครึ่งแรกที่น่าได้สุดๆก็คือหม่งเข้าไปแล้วด้วยนะครับจากแฮร์รี่เคนโดยที่ตัวของซาก้าเปิดเข้ามา เคนหม่งเข้าไปสวยงามมากนะครับแต่สุดท้าย VR ก็จับล้ำหน้าไปแต่คนที่ไม่ล้ำนั้นก็คือตัวของกอร์ดอนที่อยู่หลังแฮร์รี่เคนนั่นแหละครับเพราะเขาวิ่งสอดมาจากแนวรับของฟินแลนด์ถ้าจังหวะนี้คือเข้าใจแหละตัวของเคนเขาไม่ได้มองเห็นตาหลังนะครับไม่เห็นว่าตัวของกอร์ดอนอยู่ข้างหลังแต่จังหวะที่ overlap ขึ้นมาของกอร์ดอนนี่แหละครับ โอ้โหมันพอดีจริงๆแต่น่าเสียดายนะครับที่เคนก็เลือกเล่นไปก่อนก็เข้าใจได้นะครับในจังหวะของครึ่งแรก แอนโทนีกอร์ดอนเป็นอีกคนหนึ่งที่ถึงแม้ผมว่าเกมนี้เขาจะดู drop ลงไปบ้างจริงๆเขาเก่งกว่านี้เขาเร็วกว่านี้แล้วดูจังหวะที่เขาเรียกใบเหลืองให้กับอังกฤษได้ครับจังหวะนั้นแหละ คือแอนโทนีกอร์ดอนของนิวคาสเซิลผมว่าเขาเป็นนักเตะที่พร้อมเป็นปีกซ้ายให้กับอังกฤษมากแล้วเหมาะมากความเร็วมีความคล่องมีแล้วการยิงเฉียบคมด้วย นี่คือผลผลิตจาก U21 ของอังกฤษเองผมว่าผมชอบนะฝั่งซ้ายที่เป็นกอร์ดอนณปัจจุบันนี้เลยนะคนที่มาเล่นสลับเป็นเอเซ่ในช่วงของครึ่งหลังเราก็จะได้เห็นเหมือนกันเอเซ่มีโอกาสเหมือนกันนะครับในช่วงของครึ่งหลังแต่ว่า แม่เอเซ่ก็เป็นนักเตะคนหนึ่งนะที่ผมว่าไอ้จังหวะสุดท้ายอ่ะเขาติดความเป็นแบบต้องแตะบอลก่อนคือมันมีจังหวะที่เขาหลุดเข้าไปเหมือนกันแต่เขาไม่ได้เลือกที่จะซัดเลยทันทีเขาเลือกที่จะพยายามจะแตะบอลอีกจังนึงอีกสักหนึ่งจังหวะก่อนเพื่อจะเปิดทางให้ตัวเองให้มันโล่งให้ได้ครับแต่นั่นมันก็น่าเสียดายเหมือนกันในช่วงของครึ่งหลังเนี่ยก็มีนักเตะให้เลือกมากมาย ครึ่งหลังเริ่มมานะครับก็เป็นแฮร์รี่เคนนะครับที่ซัดเข้าไปจากจังหวะที่เทรนต์เปิดมาให้ ฟินแลนด์บีบดีแล้วนะผมบอกเลยนะบีบเกมข้างสนามดีแล้วนะครับแต่ลูกจ่ายของเทรนต์นะครับแล้วการสอดเข้ามาเอาบอลของแฮร์รี่เคนนะผมว่า มันเหลือๆจริงๆพอสอดขึ้นมาแล้ว เคนแตะไปนิดนึงแล้วก็จะล็อกบอลเข้าขวาตัวเองแล้วล็อกบอลจังหวะนี้แตะลอดขาแนวรับของฟินแลนด์ด้วยก่อนยิงเข้าไป ยิงธรรมดาก็ไม่ว่านะครับยิงเสยเพดานคานเลยหมดสิทธิ์ของผู้รักษาประตูจริงๆที่คือจะเซฟยังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันจังหวะนี้การยิงของแฮร์รี่เคนกดได้แบบ สุดยอดจริงๆไม่รู้จะใช้คำไหนเลยครับสำหรับวันนี้การเล่นของแฮร์รี่เคน พอได้ลูกแรกไปทุกอย่างมันปลดล็อกอังกฤษลงนะครับวันนี้ ถึงจำนวนประตูมันจะไม่ได้เยอะมากแต่โอกาสของอังกฤษที่พยายามจะส่งบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษผมว่าก็มีพอสมควร แต่สิ่งหนึ่งก็ต้องชมเกมรับของฟินแลนด์ด้วยนะครับที่ผมว่าเขาจัดระเบียบได้ดีหลายๆครั้งอังกฤษถึงแม้บอลเหมือนจะทะลุไปแล้วนะครับแต่ว่าก็จะมีแนวรับมาเตะสกัดออกไป นี่คือเกมรับของฟินแลนด์สุดท้ายนะครับก็เป็นตัวของเทรนต์อีกแล้วนะครับที่ออกบอลสวยมากจริงๆจังหวะนี้เทรนต์ก็ออกบอลสวยนะครับจนกระทั่งมาดุยเก้เนี่ยหลุดเข้าไป มาดุยเก้ที่ได้ช่วงครึ่งหลังเนี่ยลงมาแทนตัวของซาก้า ก็ต้องชมมาดูเก้ด้วยนะครับ จังหวะนี้เขาเห็นแล้วนะครับว่าเคนนั้นว่างอยู่ก็ กระแทกบอลจังหวะแรกมาให้เคนนะครับ แล้วเคนก็เป็นคนหนึ่งที่ พอเขาไปอยู่ในกรอบเขตโทษแล้วมีโอกาสได้ตั้งป้อมยิงแบบนี้ได้ตั้งป้อมซัดแบบนี้แล้วดูความเฉียบคมครับ ลูกยิงของแฮร์รี่เคนผมรู้สึกว่าน่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือเวลาที่เขายิงอ่ะลูกมันจะออกปั่นๆโค้งๆหน่อยหนีมือผู้รักษาประตู แล้วมันเสียบมุมพอดีรับยากมาก อย่าว่าแต่รับเลยพุ่งไปเนี่ยมันก็รับยากครับ คือลูกยิงของเคนมันจะดีกว่าในเรื่องของการที่ยิงเอาแต่แรงอย่างเดียว ถ้าแรงแล้วไปตรงตัวผู้รักษาประตูหรือไปตรงอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเซฟได้ติดเซฟขึ้นมาเนี่ย ความน่าจะเป็นในการที่จะโอกาสได้ประตูเนี่ยผมว่ามันก็มีน้อยลง แต่พอยิงปั่นๆแบบที่เคนทำอ่ะ โอ้โห มันทั้งหนีมือทั้งเข้ามุมแบบเนี้ยผมว่ามันหมดสิทธิ์ผู้รักษาประตูจริงๆ ยิงได้ฉลาดมากครับ แล้วยิงได้เฉียบคมจริงๆสำหรับตัวของแฮร์รี่เคนเหมาะสมกับโอ้โห แล้วมันเป็นจำนวนประตูที่ดีด้วยนะ 2 ประตูแล้วทำได้ในครบที่นัดที่ 100 ที่รับใช้ชาติของเคนพอดี โอ้โห ยิ่งไปต่อ แล้วดูสภาพร่างกายของแฮร์รี่เคนอ่ะผมว่าก็แกก็จะดีขึ้นไปเรื่อยๆด้วยนะครับ ยอดเยี่ยมจริงๆสำหรับอังกฤษวันนี้ต้องชื่นชมทั้งลีคาซี่นักเตะทุกคนที่ลงมา ผมว่าพอลงมาแล้วอ่ะมันไม่ได้มีส่วนเกินอ่ะ คือผมไม่รู้จะอธิบายเกมของอังกฤษวันนี้ยังไงที่ทุกคนที่ลงมามีส่วนร่วมกับเกมจริงๆนะมันไม่ใช่ว่า ทิ้งไปทั้งฝั่งนึงไม่ได้มีคนที่จะโอ้โหต้องพึ่งคนคนเดียวอ่ะผมใช้คำนี้แล้วกัน มันไม่ต้องพึ่งคนคนเดียวมากขนาดนั้น นักเตะทุกคนที่ลงมาในสนามของอังกฤษวันนี้มีส่วนร่วมกับเกมจริง และพยายามจะพาบอลขึ้นไป ทุกคนมีส่วนร่วมนะ ผมไม่ได้บอกว่าใครจะโดดเด่นสุดๆขนาดนั้น แต่คนที่ทำได้ดีสุดๆมันก็มีเพราะว่าบอลมันอาจจะผ่านมาที่เขาเยอะ แต่คนที่พอบอลมาถึงเขาอ่ะผมว่าเขาก็ทำได้ดีเหมือนกันลูอิสทำได้ดีครับแอนโทนีกอร์ดอนทำได้ดีทางฝั่งซ้ายพี่แจ็คเกลิสของเราอ่ะผมว่าจังหวะคลาสบอลของพี่แจ็คของเรามันก็ไปไกลเหมือนกัน คือจังหวะการเล่นร่วมกับเพื่อนอ่ะผมว่าเนียนตา แล้วไอ้ตำแหน่งที่พอจากปีกซ้ายอ่ะพอเขาหุบมาเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกตรงกลางแล้วเล่นทางฝั่งซ้ายหน่อยอ่ะโอ้โหพี่แจ็คของเราก็จัดจ้านเหลือเกิน จัดจ้านจริงๆนะเล่นสลับกับกอร์ดอนได้ดี แล้วถ้าเมื่อไหร่คู่หูคู่นี้ของอังกฤษนะครับได้มีโอกาสซ้อมร่วมกันเล่นร่วมกันไปเรื่อยๆผมว่าก็เป็นคู่หูอันตรายฝั่งซ้ายของอังกฤษเหมือนกัน ยอดเยี่ยมนะครับในอังกฤษของยุคใหม่ของยุคของลีคาซี่วันนี้เล่นดีมากดีจริงๆแล้วเป็น2ประตูที่ยอดเยี่ยมของแฮร์รี่เคนเทรนต์ไม่ต้องพูด อย่างที่ผมบอกไปจังหวะหลายๆจังหวะมาจากเขาจริงๆแล้วยอดเยี่ยมมากครับพอมันเปิดโหมดแฮร์รี่เคน ในวันที่เขาเหมือนเล่นให้กับลิเวอร์พูลอ่ะเนี่ยคือสิ่งที่อังกฤษได้จากเขาครับ นี่คือสิ่งที่อังกฤษได้จากเขาเลยเขารู้เลยครับว่าเขาต้องเล่นยังไงเขาต้องไปอยู่ตรงไหนแล้วเขามันจะทำให้เขาได้ cross บอลเข้าไปเขาจะเปิดบอลยังไงโอ้โหมัน มันสุดจริงๆวันนี้ต้องยอดเยี่ยมมากแล้วก็หลายๆตำแหน่งของอังกฤษมีผู้เล่นที่ขึ้นมาทดแทนได้ ตัวของซาก้าเองก็มีมาดูเอเก้ขึ้นมา คือขึ้นมาสับเปลี่ยนกับเขาเขาไม่จำเป็นต้องแบกขนาดนั้นแล้วนะครับสำหรับในตำแหน่งทางฝั่งขวาของอังกฤษ ผมว่าเป็นสิ่งที่ดีเลยถ้าแค่มันจะต่างกันนะผมว่านะมันคงเป็นเรื่องของฟอร์มการเล่นแล้วก็เรื่องการตัดสินใจในบางจังหวะเท่านั้นเองบางจังหวะผมว่ามาดูเอเก้ยังติดในเรื่องของการจบพยายามจะจบด้วยตัวเองแต่ว่าเขาไปได้ไหมเขาไปได้แต่จังหวะเล่นร่วมกับเพื่อนนะผมว่ามาดูเอเก้ทำได้ดีเดี๋ยวเขาก็จะพัฒนาขึ้นไปอีกนะครับสำหรับตัวของมาดูเอเก้ไม่ว่าจะเป็นในนามของสโมสรเองหรือแม้กระทั่งในนามทีมชาติอังกฤษยุคใหม่ๆน่าชื่นชมมากครับคือมีผู้เล่นที่มากความสามารถอยู่ในทีมล้นๆเลยอ่ะ อย่างที่ผมพูดไปเรายังไม่รวมตัวของจูดเบลลิงแฮมฟิลโฟเดนโคพาเมอร์นะ และมิดฟิลด์คู่กลางเนี่ยที่เล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกณปัจจุบันเนี่ยแจ็คเกลิสกับตัวของเดคแคนไรส์อ่ะผมว่าถ้าเอาคู่นี้ออกแล้วเอาคู่อย่างจูดเบลลิงแฮมกับตัวของฟิลโฟเดนลงมาแล้วรูปแบบเกมของอังกฤษเป็นในลักษณะนี้นะ โอ้โห คลาสบอลเกมรุกที่มันจะเล่นด้วย2คนเนี้ย ผมก็ไม่อยากคิดภาพเหมือนกันแล้วมิดฟิลด์ตัวรับก็ใช้เดคแคนไรส์ไปโอ้โห เดี๋ยวรอดูเลยนะครับอังกฤษจะกลับมาเล่นฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกเนี่ยในเดือนตุลานะครับอีก2เกมนะครับพบกับกรีซนะครับที่จะเล่นกับกรีซนะสำหรับอังกฤษก็ไปเยือนกรีซซึ่งเก็บ6คะแนนเหมือนกันผมว่าก็อาจจะไม่ง่ายแต่เราจะได้เห็นในวันนั้นก็รอแล้วกันนะครับว่าจะได้เห็นจูดเบลลิงแฮมฟิลโฟเดนโคพาเมอร์หรือยังนะก็คงผมว่าคงได้เห็นแหละแต่ระบบการเล่นเนี่ยจะเป็นยังไงถ้าเป็นรูปแบบนี้ผมว่าน่าดูเหมือนกันเดี๋ยวรอดูอังกฤษในวันนั้นนะครับกับยุคของลีคาสลีว่าจะเป็นยังไงและนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับของคู่นี้นะครับที่ผมอยากพูดถึงขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วสามารถกดสมัครสมาชิกเป็นกำลังใจให้กันได้รวมไปถึงกด Super Thanks ให้กันได้เช่นเดียวกันนะครับผิดพลาดประการใดผมขออภัยทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับ Enjoy ครับ